จริง
ครับ
แล้วก็ แบบนี้สภาพนี้คงหาไม่ได้แล้ว
ก็หายากมากครับ
ยังไม่มียังไม่หาไม่เจอแล้วที่สวยกว่านี้เนาะ
คือจริงๆเนี่ยผมมีหลายเหรียญแต่วันนี้ก็คือมาแค่เหรียญเดียวมาโชว์แค่เหรียญเดียว
ครับ หมายถึงเหรียญที่เราซื้อมาเลย
ใช่ครับ ตอนนี้จะเหลือสภาพใกล้ใกล้เคียงเหรียญรุ่นนี้นะฮะ
ครับ คือพี่พายุเนี่ย ถ้ามีบ้านๆเดินมาขายพระประจวบเนี่ยพี่พายุสามารถดูเองได้แล้ว
ครับ ครับคือผมเคยมีเขาเรียกช็อตมหัศจรรย์ของวงการนี้แล้วกัน
อ่านะ
ก็พูดถึงเหรียญ
ครับ
หลวงพ่อแดงหลวงพ่อทองสุข คือสมัยก่อนอ่ะผมว่าผมก็เช่าแพงอะนะแต่ด้วยความที่ว่า
ครับ
พอเราเช่าสภาพเนี้ย
อืม
ตอนนั้นเราเช่าไปปุ๊บแบบมันก็สวย
อืม
แต่เราก็เก็บเอาไว้จนราคาขึ้นไปเท่าตัวได้โดยที่แบบว่า
อืม
เราถ้าเราสมมติเราเช่ามาในราคา800,000 บาท
ครับ
เราเช่าวันนี้เราอาจจะไปปล่อยทันทีอาจจะขอกำไรสัก50,000 100,000
อืม อืมอืมอืม
คุณก็อาจจะได้กำไรวันนั้นเลยแต่ผมเก็บเอาไว้เป็นหลายๆปี
ฮะ ครับ
จนมูลค่าขึ้นเท่าตัว
อ่า
นี่คือเสน่ห์ของพระเครื่องตรงที่ว่า
อืม
อ
ต้อง
ยู่ที่ว่าเอ้ยคุณเลือกที่จะเก็บเอาไว้ก่อนหรือว่าคุณเลือกที่จะปล่อยมันจังหวะเวลาที่ว่าถึงเวลาไหมที่คุณอยากจะปล่อย
อืม จังหวะเวลาที่เหมาะสม
อืม
ได้ราคารอบมา
ประมาณนั้นฮะ
อืม ขายในช่วงพีค
ใช่ครับ
นั่นแหละ
ก็มีคนนะที่แบบว่า
อืม
ผมเคยแบ่งพระให้ลูกค้าไป
อืม
พี่เขาก็เก็บไปสะสมไป